ค่ะเรามาดูอะไรนะคะ เด็ดๆมากเลยค่ะ นี่ค่ะ รูปลุงพลนะคะ
กุดน้ำคำ
โอ้โหขอโทษค่ะไม่ดี
ป่ากุดน้ำคำ
พลตรี วัชรินทร์สุวรรณ
พิธียกเสาเอกวัดป่ากุดน้ำคำนะครับ
พลตำรวจวัชรินทร์นะคะสุวรรณรินทร์ สุวรรณรินทร์นาย
เอาละครับถ่ายเลยครับเอาละครับพร้อมเสร็จยังครับ เสร็จยังครับไม่เหนื่อยครับ
พิเศษนะคะ
เอาอีก
ที่วันทำบุญที่วัดป่ากุดน้ำคำ
อันนั้นเป็นนายทหาร
เป็นนายทหาร
องค์พิเศษนะครับ
ได้ไปนะคะ
เจ้ากรมการสารวัตรทหารบก
ที่วัดป่ากุดน้ำคำนะคะ
ก็นำมาสองลูกนะครับเมื่อกี้เอาเข้าไปแล้วหนึ่งลูก ก็
สองลูกนะครับ
เดี๋ยวก็จะนำเข้าไปไว้ในบ้าน
โอเคนะ
เพราะว่าครับโอเคครับ
เดี๋ยวบังอยู่ไม่เห็น
ว่า ถ้าเกิดไว้นอกบ้านก็กลัว
นี่นะคะ
คนถือ
สวยงามมากเลยค่ะ
รอไหมครับ
หล่อ
สวยงามมากเลยนะคะ
ช่องอะไร
ภาพ
ยอด Channel ครับยอด Channel ฝากด้วยครับยอด Channel
แล้วก็มีพระอาจารย์ก็มานะคะ
รู้สึกเราไม่ได้ถ่ายหน้าวีออสเราถ่ายแค่กรอบรูป
ถ่ายหน้าผมเลยครับ
แล้วถ่ายแค่กรอบรูปนะวีออสเลย
น้ำคำเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2564 นะคะ
เป็นรูปถ่ายนะครับ จากคน จาก FC จากไหนนะครับเอามาให้
เป็นนายทหารที่ไปจุดเทียนมหามงคลด้วยกัน
นายพลนะครับ
เป็นคนที่สอง
นายพล
วันนั้นที่รับสองวันสอน
ตรี
คนที่แปดเล่มที่แปดท่านจุดเล่มที่สองจำได้อยู่
พันตรีฮะวัชรินทร์นะฮะ
พลครับพลตรีครับพลตรี
ยศท่านได้ไง
ยศพลตรีฮะอย่าเป็นลดยศนะฮะ
รถยศ
เล่มที่สอง
ท่านเป็นนายพล
วัชรินทร์นะครับสุวรรณรินทร์
ท่านเป็นประธานนะวันนั้น
เป็นประธานในวันนั้นเนาะ
แล้วก็มีสส
ก็นำมาให้มอบให้กับ
นำเอารูปมามอบให้เนาะ
เอามามอบให้ลุงพลนะคะ
คนที่นำมามอบให้ล่ะ
อยู่ข้างในเป็นภาพของป้าแตน
นี่ไงเนี่ย
ลุงพล
เด้คนมามอบให้กัน
ครับ
อีกรูปหนึ่งก็เป็นของป้าแตน
ครับ
มาจากวัดป่ากุดน้ำ
มีสองรูปนะคะ ลุงพลป้าแตนด้วยค่ะ
คนที่อยู่กับท่านพระครูเนี่ย
หนูจำได้อยู่หนูไปงานอยู่ค่ะ
ครับ
หนูจำ
กรอบเสร็จแล้วก็เลยเอามามอบให้ในวันนี้เนาะ
ท่านนายทหาร
ค่ะกรอบเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เอามาให้
ท่านก็มาด้วยกัน
มาส่องทะเบียนรถนะคะ ที่มามอบไอ้ รูปภาพให้กับลุงพลป้าแตนนะคะนี่ค่ะ
คันนี้ที่มามอบ
กคนะคะ39333นะคะ มหาสารคามค่ะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ มีรูปภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มามอบ รูปภาพให้ลุงพลป้าแตนก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
งานเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาจากวัดอะไรกุดน้ำคำบอกคะเนี่ยเนาะน่าจะใช่ กุดน้ำคำใช่ไหมคะจ้า
ฮะ อำเภอเมือง อำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ